72
ครับมื้อนี้วันที่19ครับเอาปลาจีนมาลงบ่อ
เอาไปเทเลยไปเทเลยเอานี้
ฟลุกฟิชชิ่งครับอ๋อ ครับเอา
เอาผู้นึงยก
หิวทีละสองครับทีละสอง
เอาตัก แค่เต็ม
เอาคอยตักลองไปเลย
ลากไปเรื่อยๆลากอวนไหม
ลองไปเลยครับ ลองไปอ๋อมือใหม่ครับ มือใหม่อาจจะบ่ค่อยเก่ง ครับ แต่ว่าพี่เอกเพิ่นเก่งอยู่แล้ว ครับ
เจ๊มั้ง
10.1 ไป ครับ 10.1 ไป
แหวงมาเข้า
เอามันได้หลายๆไหมครับให้มันกุ้มค่า คอยลองไปฝุ่นฮอดขอนแก่นฝุ่นก็ได้จ้ะ
สิว โอ้สิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บักห่านี่เตะปลากูพร้อมเว้ย
ไปตัวไง
ใส่
ครับมีแต่ตัวงามครับ ครับ ฝุ่นครับเบิ่งป่าครับสปิวว่าควรพลาดครับบ่ปิวก็มา
ไป
16.1 ไป
พอดีเลยมีทาลง อาจารย์ไปจับตัวนั้นหีบท้องมันไป
เดี๋ยวปล่อยรถปล่อยรถ
รับน้ำ
มันนั้นจังค่อย รีดมัน11.1 ไป 13.5 ไป
แล้วก็เห็นนะครับเนี่ย โอ้ ต้นจันทร์
ครับอ๋อ เดี๋ยว
จะกินใส่3ใส่2ใส่1
นิ่ง 7.9 ไป 7.9 ไป
ปลาไหมตัวไง
12.8 ไป ครับพี่น้องนักกีฬาตกปลาครับบ่ควรพลาดครับบ่องามอยู่ครับบ่องามน้ำดีครับครับอยู่พี่ละครับ อยู่น้ำพองนะครับฟลุกฟิชชิ่งครับฟลุกยักษ์ฟิชชิ่งครับ12 จุด เดี๋ยวครับมานิ่งก่อน ไป จุด3พอ 12.3 ไป ครับ โอ้คือบ่เต็ดศูนย์นี่วะติดลบ10 13.9 ไป 13.9 ไป
มันเอาคุ้มค่าเปียกกูเหรอวะ
มาแรงเบียร์ละ
คือเบาแต่อันนี้ เอา
ตัวน้อยเนาะ ตัวน้อยกับตัวใหญ่เนาะผสมกัน
7.7 ไป เอามันได้ทีละหลายๆนะ
เอาหลายๆดู เอาครึ่งกระต้านี่ นี่ปลาโดด ปลาเปียกออกมา
เอาเชือก เอาไว้ดีๆนะ 10.9 ไป บ่เชือกปุ่นแม่มันของไอ้นายไหม 10.9 ครับแข็งแรงดีครับ 13.2 ไป ครับ
เอาหางไหมโผล่ให้
16.8 ไป น้ำเย็นหรือน้ำร้อนอยู่ลุ่ม
น้ำเย็นไหมตรงนี้ นั่นไปแล้วเสีย
ไป16ไป
ฮะ
น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นอยู่ข้างลุ่ม
น้ำเย็นป่ะเจ
โอ้มัน
โดดลงไปเบิ้ง
นอกน้ำ9.6 ไป5 นาทีแล้ว 12.5 ไป
ซื้อไปสัตว์
เอาครับขอเป็นคลิปที่หนึ่งครับ